น้องบราวนี่ โอ้ยมีเพื่อนเล่นแล้ว ผมมีเพื่อนเล่นแล้วครับ พี่ชินจังเป็นเพื่อนเล่นผมแล้วครับเดี๋ยวลูก น้องบราวนี่ซนเห็นไหมน่ะ อันนี้ซน ผมมีเพื่อนเล่นแล้วครับพี่ชินจังเป็นเพื่อนเล่นแล้วครับ พี่ชินจังเป็นเพื่อนผมแล้วครับนั่น นั่น นั่น โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนั่นน่ะ พี่ชินจังไปสิล่ะลูกไปเล่นกับพี่นู่น เล่นกับพี่เลย ไหนแม่ดูสิฮะ ไหนแม่ดูสิ เอ้ยนั่นน่ะตัวใหญ่กว่าผมอีก ตัวใหญ่กว่าผมอีก บราวนี่ บราวนี่นั่น บราวนี่นั่นทำร้ายพี่ชินจังเหรอ ทำร้ายพี่ชินจังเหรอ พี่ชินจังครับ นั่นน่ะนั่นน่ะบราวนี่ จ๊ะเอ๋นั่นน่ะมีเพื่อนเล่นแล้วเอาออกจากปากเนี่ย เอาไอ้นั่นออกนะมาเร็วๆหาแม่เร็วๆหาแม่แม่ไอ้เม็ดนะสีเหลืองๆอ่ะเดี๋ยวมันก็กินเข้าปากนั่นน่ะ นั่นน่ะอยู่ข้างนั่นน่ะ นั่นน่ะว่างอยู่นั่นน่ะ เห็นว่านั่นน่ะนั่นน่ะ อีกเม็ดนึงไว้ใส่นั่นน่ะ เอ้ยเดี๋ยวก็กินเข้าปากหรอกกัดไปทั่ว กัดไปทั่วไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นกระโดดลงแล้วนั่นน่ะ โอ้หนูชื่อมะลิค่ะไหนมะลิน้องมะลิอยู่ไหนลูก น้องมะลิอยู่ไหนคะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนลูกสวัสดีค่ะเร็วๆมะลิสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อมะลิค่ะ ไหนพี่บาวอ่ะ พี่บาวนี่มานี่ บาวนี่มาสวัสดีเล่นกับพี่ชินจังไหมหนูอ่ะ มะลิเล่นกับพี่ชินจังไหมเล่นกับพี่ชินจังไหมเล่นกับพี่ชินจังไหมเอ้ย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  หนูซนเหรอลูก ซนหรือเปล่า มะลิคะนั่นน่ะ มาพี่บาวมา พี่บาวมาพี่บาวมาหาแม่ดีกว่าพี่บาวมาหาแม่ดีกว่าพี่บาวมาหาแม่ดีกว่าอุ้ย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 พี่ดาวไม่เอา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  เล่นกับพี่ชินจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
สละเหรอลูก พ่อยามเสียสละเหรอลูก เอา
โอเค
พี่บ่าวไปแล้วเหรอบ่าวมาเอามา เอามาเร็วๆเอากับพี่บ่าวไปเร็วๆเอามา
หาไม่เจอ
หาไม่เจอนี่น่ะนี่เนี่ยอยู่ไหน เอาอยู่ไหนอ่ะลูกเอากระดูกไปทิ้งไหนแล้วกระดูกหนูอยู่ไหน ฮะฮะ ฮะน่ะ น้องมะลิเหรอลูก น้องเบาพี่เบานี่นานี่ พี่เบาไม่ใช่น้องนะนะน้องมะลิน่ะนะ
พี่บ่าวนะน้อง
เหรอมะลิเป็นสาวแล้วเหรอ
มะลิ4 เดือน
มะลิ4 เดือนเหรอพี่เบาเป็นน้องเลยเหรอ แย่งกันทำไม เอ๊ะมาเร็ว
โอ้ยอีมะลิกินเยอะที่อย่างนี้
มะลิไม่ให้กินเยอะหรอกเดี๋ยวแกกินเยอะเดี๋ยวจะท้องไอ้นั่นอย่ากินเยอะหลายลูก
อ้วน
อ้วนเออจะกลายเป็นอีอ้วนไปลูก
อ้วนตืด
อ้วนไปเลยนะ น้องมะลิกินเยอะเหรอลูก